ปิดประตูนะครับ ถึงเฮ้ย เฮ้ย อะไร เฮ้ย <laughs> ไฟติดอัตโนมัตินะครับอ่า <laughs> ก็จริงๆไม่ใช่เรื่องใหม่สำ ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน พบกันอีกแล้วนะครับ กับหล่าเนสรายการช่างใจทางช่องช่างใจ DIY และ หนึ่งร้อยแปด share นะครับ วันนี้เราอยู่ที่ อ่างเก็บน้ำห้วยวังใหญ่ ตำบลศรีวิเชียรอำเภอน้ำยืนอีกแล้วนะครับ จังหวัดอุบลนะ แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้พามาเที่ยวนะ เพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรมันก็อ่างเก็บน้ำอะนะ จะแล้วก็เพิ่งจะมีโอกาสมาเข้าห้องน้ำนะครับ ที่ร้านค้านี่แหละนะ ไม่แน่ใจน่าน่าจะเป็นส่วนตัวนะ แต่ว่าเห็นใครๆก็มาเข้ากันหมดเลยอะ <laughs> เออไม่รู้ช่างมันเถอะนะ ประเด็นก็คือว่ามันมีความแบบ smart home เบาๆนะครับ ก็คือเอ่อ คือตอนนี้มันมันมันเริ่มมืดแล้วใช่ไหมเออต่อให้ไม่มืดอะในด้วยความที่เป็นห้องน้ำแล้วไม่ได้ใส่บล็อกแก้วอะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะมันก็จะมืดอยู่แล้วนะเออแล้วเราหน้าห้องน้ำเนี่ยก็จะไม่พบว่ามีแบบสวิตช์ เอ่อเปิดไฟให้แสงสว่างอะไรเลยนะครับ แต่ทันทีที่เราเข้ามาแล้วก็ปิดประตูนะครับ ถึงเฮ้ย เฮ้ย อะไร เฮ้ย <laughs> ไฟติดอัตโนมัตินะครับอ่า <laughs> ก็จริงๆไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับหลายๆคนนะ แต่ว่ามันใหม่สำหรับเรานะ ก็คือเขามีการแบบติดตั้งสวิตช์คล้ายๆอารมณ์แบบประตู เอ่อตู้เย็นนะครับ แต่ว่าอันเอ่อของตู้เย็นมันจะแบบเด้งออกแล้วไฟเปิดใช่ไหมไฟในตู้เย็นจะติดขึ้นนะครับ แต่อันนี้มันจะเป็นกดเข้า ใช่ มันจะเป็นกดเข้านะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะฮะ เอาไว้เอาไว้เป็นไอเดียเนาะสำหรับการเอ่อ ติดตั้ง แบบกึ่ง smart home นะ ไฟให้แสงสว่างในห้องน้ำหรือในบ้านก็ได้นะแบบกึ่ง smart นะครับ เพราะว่าไม่ได้ smart เพราะว่าไม่ได้สั่งงานผ่านแบบ แอปพลิเคชันบนมือถืออะไรเงี้ยนะครับเออหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นะ สวิชนี่ไม่รู้ว่าหาซื้อที่ไหนนะครับเอาจริง อย่างที่บอกแหละมันไม่ใช่ มันไม่น่าจะใช่เรื่องใหม่อะแล้วมันก็ไม่ดูดูออกว่ามันไม่ใช่การประยุกต์อะไรมากมายนะครับ มันน่าจะเป็นแบบสำเร็จรูป instant มาแล้วอะไรเงี้ยเนาะ ก็แค่เอามาต่อใส่กับสายไฟต่อแบบสวิตช์ เอ่อเปิดปิดไฟทั่วไปเลยอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็เอาติดตั้งใส่ที่บนวงกบประตูนะครับ หรือหน้าต่างก็แล้วแต่นะ เออ แล้วแต่วัตถุประสงค์ในการใช้งานนะครับ อืม เสร็จแล้วเนี่ย พอประตูมันมาดันปึ๊ก มันก็จะติดขึ้นมาแบบนี้นะฮะ นะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะปกติช่วงนี้ไม่ค่อยมีมีคอนเทนต์นะครับไปไหนมาไหนก็เลยคิดแต่ว่าเออจะหาคอนเทนต์ได้ยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยนะโอเคอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะเหมือนเดิมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับใช่กดแชร์แชร์ subscribe ครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ